สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผม จะพาท่านผู้ชมไป หมักต้นข้าวโพดไว้ให้วัวกินในฤดูแล้งนี้ครับ วันนี้ผมไปซื้อมานะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีวิธีการยังไงบ้างและหน้าตาของต้นข้าวโพด สับแล้วเราเอามาหมักจะเป็นยังไงครับ ครับแบบนี้นะครับไอ้นี่คือลักษณะของ ต้นข้าวโพดนะครับที่ สับแล้วนะครับเข้าเครื่องสับ ในขั้นตอนกระบวนการนี้ก็คือสับเสร็จเรียบร้อยก็ โรยด้วย กากน้ำตาลนะครับโรยด้วยกากน้ำตาลเพื่อเพิ่มความ หอมผมซื้อมา จำนวนเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ได้มา500กิโลครับ อันนี้คือ ได้มานะครับยังไม่ทันได้ อัดใส่ใน ถุงพลาสติกนะครับก็สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นสำหรับดูดอากาศออกจากถุงพลาสติกนะครับอันนี้คือถุงพลาสติก ซื้อถุงแบบนี้มานะครับ เป็นถุงที่ สั่งซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะครับเผื่อ ท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางในการ หมัก ต้นข้าวโพดต่อไปครับ ครับวิธีการนะครับวิธีการผมก็จะใช้ ถุงกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะครับ เอาไว้ด้านนอกนะครับ เอาคุณย่าจะช่วยเหรอ เอาคุณย่าละเอียดนะครับ คุณย่าละเอียดก็ มาช่วยนะครับ จริงๆทำคนเดียวก็ได้นะครับถ้าหากว่า อยู่คนเดียวก็สามารถทำได้ ถ้ามีคนช่วยก็จะดีนะครับ นี่ เราก็ เทลงไปเลยครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับคุณย่าจะมาช่วย ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดเอาอากาศออกนะครับ รัดด้วยเชือกฟางครับ ก็ง่ายสะดวกดีครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ ได้ ประมาณนี้นะครับ ทำเป็นถุงสุญญากาศนะครับ 500 กิโลครับ 500 กิโลได้ประมาณ 30 กว่ากระสอบครับ เก็บไว้ให้วัวกินตอนหน้าแล้งครับ เป็นอาหารลดต้นทุนได้ อย่างดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่อนเพลียกันเลยทีเดียวครับวันนี้ เดี๋ยว สัปดาห์หน้าได้มาอีก 500 กิโลครับ กิโลละ1บาท50 สตางค์ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะพบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ